ประวัติและความเป็นมาของพัดลม มารู้จักกันว่าพัดลมเกิดครั้งแรกตอนไหน และใครเป็นคนสร้าง ไปฟังกันเลยค่ะ พัดลมที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากจะช่วยคลายความร้อนจากอากาศที่ร้อนอบอ้าวแล้ว หลักการของพัดลมไฟฟ้ายังเป็นส่วนหนึ่งของระบบระบายความร้อนที่ถูกใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน จนถึงระบบความร้อนในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ พัดลมไฟฟ้าเครื่องแรกของโลกเกิดขึ้นจากการประดิษฐ์ของซอยเลอร์ วิลเลอร์ วิศวกรชาวอเมริกาที่จบการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และวิทยาลัยโคลัมเบีย โดยก่อนการประดิษฐ์พัดลมไฟฟ้า วิลเลอร์ในวัย 21 ปี เริ่มทำงานเป็นผู้ช่วยช่างไฟฟ้าที่บริษัทจาบอสคอฟ และมีโอกาสร่วมงานเป็นวิศวกรกับโทมัส เอดิสัน เพื่อวางระบบไฟฟ้าใต้ดินก่อนที่เขาจะออกมาร่วมงานกับบริษัท ซีแอนด์ซี มอเตอร์ไฟฟ้า ที่นี่ถือได้ว่าเขาเป็นผู้บุกเบิกการผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก และนำไปสู่การผลิตพัดลมไฟฟ้าโดยใช้ไฟฟ้ากระแสตรงและพัฒนารูปแบบมาใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ ในปี พ.ศ. 2431 วิลเลอร์ร่วมกับฟรานซิส คอกเกอร์ ก่อตั้งบริษัทคอกเกอร์แอนด์วิลเลอร์มอเตอร์ และขยายกิจการอุตสาหกรรมด้านอิเล็กทรอนิกส์จนใหญ่เป็นอันดับสามของสหรัฐอเมริกา นี่ก็คือประวัติการสร้างพัดลมเครื่องแรกของโลกนะคะ